ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอเฟอร์นันโด ตอเรสกับแรงบันดาลใจจากอีกซีกโลก เขาเคยเป็นบอลเด็ก เก่งเกินรุ่นที่แอตเลติโกมาดริดมาเติบโตสมบูรณ์แบบเป็นดาวยิงตัวเทพที่ลิเวอร์พูลคล้ายกับร่วงหล่นค้นหาความหมายในการเล่นอีกครั้งที่เชลซี ก่อนที่จะเกือบเลือนหายไปที่เอซีมิลาน เดินทางกลับบ้านอีกครั้ง บ้านที่ยังอบอุ่นเสมอ กู้ชื่อได้พอประมาณ แล้วออกเดินตามหาความสุขในฟุตบอลครั้งสุดท้าย กับแรงบันดาลใจจากอดีตที่ได้มาจากอีกซีกโลกที่เจลีก เด็กชายตอเรสเป็นเด็กถิ่นที่เมืองมาดริด แต่ตระกูลเขากลับชอบแอตเลติโกมาดริด แม้เริ่มแรกจะไม่ได้หลงรักฟุตบอลเต็มตัว พอคุณปู่พาไปสนามก็ไม่ get กับกีฬานี้เท่าไหร่ แต่นั่นพอจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเลือกเป็นตราหมีทั้งใจ วัยเด็กเขาเคยได้ดูการ์ตูนฟุตบอลเรื่องหนึ่ง เรื่องที่เป็นแรงบันดาลใจใหญ่ของเด็กรักฟุตบอลทั้งโลก สิ่งที่เรื่องราวนั้นส่งต่อให้ผ่านลายเส้นและเนื้อเรื่องที่เล่าถึงเส้นทางสู่ฝันแห่งฟุตบอล เด็กญี่ปุ่นที่อยากเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก มันแฝงไปด้วยแรงบันดาลใจ และท่าไม้ตายพลิกเกมอันเป็นเอกลักษณ์ ความใฝ่ฝันในฟุตบอลที่เป็นภาษาสากล จึงต่อติดกับเด็กทั่วโลกได้ไม่ยาก เรื่องราวเหล่านั้นเริ่มสะสมและประกอบล้อมรวม เป็นตัวตนเขาในเวลาต่อมาไม่น้อย จากตำแหน่งนายประตูพอเล่นตามพี่ชายที่ชอบการ์ตูนเรื่องนั้นเช่นกัน ไปไปมามาไม่ลงตัว ขยับมาเป็นกองหน้าเสียเลย พอเริ่มคัดบอลได้ก็มุ่งตรงไปยังแอตเลติโก เก็บกวาดทุกสถิติทุกอย่างที่เด็กคนหนึ่งจะทำได้ ยิงกระจายแบบกระหายสกอร์ ผ่านพ้นอายุ 15 ไปไม่นาน เขาก็ติดชุดใหญ่ของแอตเลติโก พร้อมกับหน้าที่รับผิดชอบสูง เพราะสโมสรเชื่อมั่นในตัวอย่างมาก ต่อมาปลอกแขนกัปตันถูกมอบให้เขาตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 20 เป็นกัปตันทีมที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร เป็นฮีโร่ท้องถิ่นที่ไม่ต่างกับลูกชายของสโมสร เขาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดคนหนึ่งในวงการบอลสเปน ชื่อนี้ไม่ได้มีไว้ขาย นี่คือสถานะของเฟอร์นันโด ตอเรสในเวลานั้น เขาสร้างผลงานให้สโมสรได้น่าประทับใจสวนทางกับอายุ ดาวซัลโวสโมสร 3 ปีซ้อน คือหลักฐานเป็นเดอะแบกเต็มตัว แต่กลับไม่มีแชมป์เพราะห้วงเวลาที่เขาทะลุพุ่งขึ้นมา สโมสรไม่แข็งแรงพอ จิตวิญญาณของชัยชนะเริ่มทำงาน เกียรติยศจึงเป็นสิ่งที่ต้องคิดถึงบ้าง หากผลงานส่วนตัวไม่บกพร่อง เริ่มมีข่าวว่าตอเรสต้องการย้ายทีม เพื่อค้นหาความท้าทายใหม่ๆ เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเขาคือตัวเทพ สโมสรท็อปๆของทวีปทุกลีกใหญ่ ส่งสัญญาณมาทางตัวเขาไม่ยั้ง โดยเฉพาะเชลซีที่ขึงขังจริงจังกับดีลนี้ แต่แอตเลติโกตอบกลับหน้าหงายทุกครั้ง ปี 2007 ตอเรสตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต เขาเลือกไปเล่นให้ลิเวอร์พูลเป็นการเดินแผนงานยาวนานหนักแน่นของราฟาเอล เบนิเตสที่ต้องการเขามาเล่นให้เป็นอย่างมาก เพราะเชื่อว่านี่คือคำตอบของแท็กติกที่ผ่านมาตอเรสรู้จักลิเวอร์พูลมาบ้างแล้ว แต่มารู้จักจริงๆจังๆในค่ำคืนปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูลที่ลิเวอร์พูลพลิกชะตาไม่ยอมจำนนกลับมาชนะเอซีมิลานได้แบบเหลือเชื่อ เขาเซ็นยาวกับที่นี่ 6 ปี รับค่าเหนื่อยเกือบแสนปอนด์ รับหน้าที่เป็นผู้เล่น number 9 และภารกิจมากมายที่ต้องฝ่าฟัน และที่นี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตฟุตบอลของเขา เป็นโลกใหม่ของตอเรสที่อังกฤษ เขาเดินทางมาทั้งๆที่ยังพูดภาษาท้องถิ่นไม่ได้ แต่สิ่งที่เขาพบนั่นคือ แฟนบอลลิเวอร์พูลเหมือนที่บ้านที่เขาจากมาทั้ง Spanish connection ในนั้น เพื่อนใหม่ที่ชื่อว่าสตีเวนเจอราร์ดที่เฝ้ารอในตัวเขา มันคือความอบอุ่นที่ถูกส่งต่อ มันคือความสุขที่เริ่มก่อตัวขึ้น ตอเรสก็เริ่มสร้างฟอร์มขึ้นมาร่วมกับเพื่อนๆ มีชาบี้อลอนโซ มีฮาเวียร์มัสเคลาโนสนับสนุนข้างหลัง สตีวีจีพาอาละวาดข้างหน้า พวกเขาเข้าขากันรวดเร็ว เป็นทีมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความไว้ใจซึ่งกันและกัน ร่างกาย speed vision ในเกมของตอเรสก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เขาเข้าช่วง prime เต็มตัว ตอเรสบวกเจอราร์ดคือความจัดจ้านที่ต้านยากต้านเย็น ลิเวอร์พูลบุกอย่างอุกอาจ มันในอารมณ์ตอเรสคายคมได้เหมือนปลูพรม เวลาเขาทะยานพุ่งไปเอาบอลมายิงนั้น ดุดัน การหาช่องเข้าตีพลิกแพลง หลากรูปแบบวิธีการเข้าทำเต็มไปด้วยพลัง ยิงใกล้ ยิงไกลได้หมดถ้าสดชื่น บางทีก็อัดแบบบอลแทบแตก บางทีก็โชว์คลาสได้เหนือชั้น หากดวลตัวตัวกับนายประตู พอ refresh อีกที สกอร์ขึ้นประจำ ซีซั่นแรกเขาแรงจะจัดแบบไม่ประหยัดสกอร์ กดไป 24 เม็ด มีสถิติส่วนตัวผลิบาน ทั้งเป็นนักเตะต่างชาติที่ยิงได้มากที่สุดในตอนนั้น มีแฮตทริกแบบ 2 ครั้งติดๆกันที่แอนฟิลด์เขาถูกมองว่าเป็นความหวังของลิเวอร์พูล เพราะที่นี่ห่างหายจากดาวยิงแบบนี้มานาน ปิดซีซั่นเขาก็มีชื่อลุ้นบัลลงดอร์แบบที่ตัวเขาเองก็ยังประหลาดใจ เขาทะยานขึ้นไปอยู่อันดับที่ 3 เป็นรองแค่โรนัลโดและเมสซี่ ตลอดระยะเวลาตอเรสทำได้ยอดเยี่ยมในสีเสื้อนี้ เจอราร์ดระลึกถึงตอเรสว่า คนที่ทำให้ลูกจ่ายแย่ๆของเขากลายเป็นลูกจ่ายสวยๆ และเจอราร์ดยังได้แอสซิสต์จากตอเรสมาเป็นกระบุงยามเล่นคู่กัน ส่วนแฟนแมนยูคู่ปรับคลาสสิกต้องมีเสียวปัสสาวะเหนียวกันไปตามๆกัน พอตลอดระยะเวลาที่ปะทะกัน ถ้าวิดิตเป็นภูเขาลิโอเป็นกระท่อม ตอเรสก็คืออาหลอง เพราะเขาพร้อมจะระเบิดสกอร์หรือเผาอย่างเมามันได้ทุกเมื่อ ทั้งสองเจอจังๆไปหลายดอก ยังไม่นับยอดกองหลังอีกหลายคนที่เคยดวล ในส่วนตัวริโอเองยังเคยยกย่องว่าช่วง prime ของตอเรสมีอานุภาพทำลายล้างสูงมาก และทำให้วิดิตยากที่จะรับมือ ตลอด 3 ปีครึ่งที่ตอเรสรับหน้าที่เบอร์ 9 ที่นี่ มันคือช่วงเวลาแห่งความสุขของแฟนลิเวอร์พูลแต่มันกลับหมดโปรไปแบบไม่ทันตั้งตัว ในห้วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตนี้ ตอเรสเริ่มมีอาการบาดเจ็บรบกวน ตั้งแต่ต้นปี 2010 เขาเลือกตัดสินใจผ่าตัด เพื่อจะได้ไปเล่นฟุตบอลโลกให้ทันเวลา ฝืนจนได้ไปฟุตบอลโลกได้ทั้งแชมป์โลกและอาการบาดเจ็บที่เกาะกิน ซึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนหนึ่งของชีวิตนักฟุตบอลที่ไปกระทบชิ่งหลายต่อ อาการบาดเจ็บส่งผลกับร่างกายและความมั่นใจของเขาครับ แม้ยังมีทีเด็ด แต่รวมๆฟอร์มเขาก็drop ลงไป อายุอานามมากขึ้น เกียรติยศลูกหนังระดับสโมสรยังไม่มีสะสม ร่างกายที่พอจะฟื้นฟูมาได้ เหลือเวลาน้อยนิดให้เก็บเกี่ยวความสำเร็จ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพกำลังจะผ่านพ้น ในระยะเวลานั้นสโมสรก็มีการเปลี่ยนแปลงในสายงานบริหารแบบพลิกโฉม เจ้าของใหม่ โค้ชคนใหม่ วิสัยทัศน์ใหม่ แน่นอนว่าต้องการอะไรใหม่ๆ เข้าปีใหม่ ตลาดหน้าหนาวปี 2011 เปิดอีกครั้ง ในวัน deadline นั้นมีรายงานตลาดซื้อขายที่ฮือฮามากครับ ภาพตอเรสที่ชูเสื้อสีน้ำเงินทำเอาแฟนบอลประหลาดใจ การย้ายแบบนี้ทำเอาแฟนลิเวอร์พูลอกหักกันทั้งอำเภอ มีรายงานภายหลังว่าตอเรสตั้งใจขอขึ้นบัญชีย้ายทีมตั้งแต่เนิ่นๆแล้วครับ แต่ลิเวอร์พูลประกาศเรื่องนี้เพียง 2 วันก่อนตลาดนักเตะจะปิดตัวลง เชลซีโอนตะพืชอยู่แล้วสำหรับสุดยอดผู้เล่น ไม่มีใครปฏิเสธว่าตอเรสอยู่นอกข่ายนี้ แม้จะมีอาการบาดเจ็บติดตัวที่สำคัญพวกเขาขึ้นบัญชีตอเรสมานานแล้วว่า นี่คือของต้องมี แต่กิเลสนั้นดับได้ด้วยการซื้อทุกอย่างรวดเร็ว แม้แต่สตาฟของลิเวอร์พูลก็ยังคิดว่าตอเรสไม่น่าผ่านการตรวจร่างกาย ก่อน deadline ไม่กี่นาที ปากกาถูกสะบัดเป็นลายเซ็นตอเรสกลายเป็นผู้เล่นใหม่ของเชลซีเต็มตัว เชลซีจ่ายหนักถึง 50 ล้านปอนด์เป็นสถิติค่าตัวแพงที่สุดของเกาะอังกฤษในเวลานั้น และตอเรสก็พูดในเชิงเปรียบเทียบว่าที่ย้ายเพราะต้องการประสบความสำเร็จเป็นเหตุผลหนึ่ง งานในสายบริหารที่สับสนของลิเวอร์พูลในช่วงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง ลาฟาเอล เบนิเตสก็ไม่อยู่แล้ว เพื่อนๆที่เข้าขากันก็ทยอยย้าย คาดว่าความทะเยอทะยาน กระตือรือร้นของเขาเริ่มหมด passion ที่เคยมีเริ่มบางเบาทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับฟุตบอลที่เขากำลังเล่นอยู่ นั่นคือเหตุผลรวมๆที่เขาต้องตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูลทิ้งผลงานและความสุขไว้ให้แฟนบอลลิเวอร์พูลระลึกถึงที่ 142 เกมกับ 81 ประตู เขาได้ชื่อว่าเป็นศูนย์หน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งของลิเวอร์พูล แม้จะมีช่วงเวลาสั้นๆ ร่วมกันก็ตาม ก่อนจะรับชมต่อ ขอฝากประชาสัมพันธ์ คอเกมฟุตบอล เตรียมตัวให้พร้อม ซ้อมมือให้ดี ครั้งแรกในไทยกับการแข่งขัน EJ League FIFA 22 Thailand Series การแข่งขัน FIFA 22 รูปแบบออนไลน์ เพื่อค้นหานักกีฬาไทยไปญี่ปุ่นกับ EJ League ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 300,000 บาท พร้อมคว้าสิทธิ์บินไปประเทศญี่ปุ่น และโอกาสรับคะแนนสะสม ในการเป็นนักกีฬาทีมชาติเกม FIFA 22 ต่อไป สมัครแข่งขันได้ที่ www.siamsport.co.th/esport ตั้งแต่ 18 ถึง 31 ตุลาคม 2564 พอเข้ามาที่เชลซีแล้ว ตอเรสสับสนอลหม่านในทางอารมณ์ไปพอสมควรครับ โครงสร้างสโมสรแตกต่าง วัฒนธรรมภายในด้วยเช่นกัน ตอเรสมารับเบอร์ 9 ที่นี่ เบอร์ที่มีประวัติลึกลับกับเชลซี กับตอเรสเบอร์นี้ก็ยังทำงานต่อไป ไม่มีเวลามากมายให้ตอเรสได้ปรับตัว เกมแรกที่เขาต้องเล่นก็กดดันหัวใจเต็มๆ พออันเชลติที่ตัดสินใจยากในทางเทคนิคก็มีดาวยิงล้นทีม เลือกแทบไม่ถูก แต่ก็ส่งตอเรสลงเล่นกับลิเวอร์พูล สติสตังก็กระเจิดกระเจิงหมดละครับ สีหน้าเขามันบ่งบอก แฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนยังทำใจไม่ได้ แฟนบอลเชลซียังไม่เปิดประตูใจต้อนรับเขาเต็มร้อย เมื่อเขาเยื้องกลาย เมื่อเขาได้บอลโดนโหยับ ตอเรสเล่นไป 66 นาที ก็โดนเปลี่ยนออก เจมี่คาราเกอร์ออกมาพูดภายหลังว่า นี่อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ความมั่นใจของตอเรสตกต่ำและกระทบชิ่งไปในระยะยาว ตอเรสใช้เวลาเกือบ 1,000 นาทีนั่นแหละครับ กว่าจะกดสกอร์แรกได้ และนั่นคือสกอร์เดียวในครึ่งซีซั่นนั้นที่ตอเรสยิงให้เชลซีได้ ชีวิตดีๆไม่เคยลงตัว คือสถานที่ที่ตอเรสต้องเจอครับ ฟอร์มฉกาจที่บุกไปยิงได้อย่างอุกอาจ คือสิ่งที่เขาหาไม่เจอ เขาเล่นแค่พอดี แต่มันไม่ดีพอ หลายจังหวะเป็นจังหวะตายกลับกลายเป็นงึกงึกงักงักมีแต่ความกดดันที่พอกพูนทุกๆนัดที่เขาผิดพลาด กับเพื่อนๆก็ดูจะไม่เข้าขาเข้าใจกันเท่าลิเวอร์พูลเขาเริ่มประยุกต์เกมการเล่น เปลี่ยนมาสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองในแนวรุก แม้ประตูยิงได้น้อย แต่เขากลับแอสซิสต์ให้เพื่อนๆได้หลายครั้งแทน แต่ผลงานเป็นรูปธรรมกับเชลซี ส่วนทางชื่อชั้น มูลค่า ความคาดหวัง ทั้งกับตัวเองและแฟนบอลไปพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีวินาทีฮีโร่ช่วยให้สโมสรผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ UCL ได้ด้วยประตูนั้นที่เขาทำใส่บาซ่า พร้อมกับจบลงด้วยแชมป์ครั้งใหญ่ครั้งแรกของเชลซี ตลอดระยะเวลาที่เชลซี เขาไม่เคยกลับมาเป็นเฟอร์นันโด ตอเรส original ได้อีกเลย แม้จะเก็บแชมป์ได้พอสมควร มีทั้ง UCL มีทั้ง FA ครับ มีทั้งยูโรป้าครับ พอกลับไปเล่นให้ทีมชาติสเปนก็ยังมีความอันตรายที่แฝงไว้ ยูโรปี 2012 เขากลับมาที่สโมสร พร้อมกับแชมป์ระดับชาติ และเป็นดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์ ได้เล่นให้หลายโค้ชโดยเฉพาะกับเบนิเตสก็ด้วย ที่เขากระตุ้นฟอร์มขึ้นมาได้บ้าง แต่ปลายทางของเขาที่เชลซี กลับเข้าสู่ช่วงเปราะบางขึ้นทุกวัน จนเข้ายุคมูรินโญ่คำรบ2เขาไม่ค่อยได้เวลาลงเล่น แล้วต้องย้ายอีกครั้งไปเอซีมิลานบนสัญญายืมตัว แต่หาทั้งฟอร์มทั้งความมั่นใจไม่เจอแล้วครับ มันหล่นหายไปหมด นั่นทำให้การตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตอีกครั้งของเขาเกิดขึ้น ครั้งนี้มันคือการตัดสินใจกลับบ้านที่แอตเลติโกมาดริดที่เขาจากมานานถึง 8 ปี เชื่อว่าทีมงานที่แอตเลติโกมาดริดก็ยังคงเฝ้ามองลูกชายคนนี้ เมื่อเห็นท่าจะไม่ไหวจริงๆ ที่นี่ก็คงแง้มประตูไว้แอตเลติโกมาดริดยืมตัวตอเรสเปิดทางให้เขากลับมาบ้านอีกครั้ง เพราะที่นี่ก็เหมือนบ้านนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะออกไปไหน ไกลแค่ไหน พอเปิดประตูเข้าบ้านมา บ้านก็ยังเป็นบ้าน ความมั่นใจของตอเรสกลับมาอีกครั้ง แฟนบอลยังคงต้อนรับเขาในสภาพแวดล้อมที่เป็นใจ ประตูก็คือสิ่งที่เขาพังได้อีกครั้ง แม้จะมีช่วงจมไปบ้าง แต่มันก็ไม่ได้แย่เหมือนที่ผ่านๆมา เขากลับมาเป็นแก่นแกนของทีม ในวัยที่เป็นผู้ใหญ่เต็มตัว ยิงไม่ต้องเยอะ แต่เล่นได้แบบเน้นๆ เค้นแต่เนื้อๆ สร้างความมั่นใจให้น้องๆ มีส่วนช่วยพาสโมสรไปชิง UCL กับเรอัลมาดริด มีส่วนช่วยกับหลายจังหวะสำคัญที่เขาทำได้ ที่สำคัญกลับมาทำประตูที่ 100 ของตัวเอง ให้กับสโมสรได้ แต่พอปี 2018 ต้องอำลาแอตเลติโกมาดริดจริงๆจังๆ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่งดงาม พอจากไปพร้อมกับช่วยให้สโมสรเป็นแชมป์ยูโรป้าลีก สื่อมวลชนเชื่อกันว่าในปลายอาชีพนี้ตอเรสยังพอเลือกได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เมเจอร์ลีกอเมริกา ที่เขาจะได้ไปอยู่ในสปอตไลท์แน่นอน หรือจะไปเก็บหอมรอมริบเงินฟุตบอลก้อนใหญ่ก้อนสุดท้ายที่ลีกประเทศจีน ตอเรสสับสนในช่วงปลายอาชีพนี้ไม่น้อยครับ เขาหอบคำถามนี้ไปลองคุยกับอิเนสตาตัวเทพในตำนานที่เป็นเพื่อนกันมานาน และตอนนี้ยังคงทำการอยู่ที่เจลีกกับสโมสรวิสเซลโกเบ แม้ว่าการไปเล่นที่ญี่ปุ่นของอิเนสตาจะมีธุรกิจมาพ่วง แต่อิเนสตาเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนฟุตบอลเรื่องนั้นไม่มากก็น้อยเช่นกันครับ และเขาให้คำแนะนำทางบวกของลีกใหญ่ในโลกตะวันออกนี้กับตอเรสไป มันไปจุดประกายในใจของตอเรสเข้าอย่างจัง การ์ตูนเรื่องนั้นที่เคยส่งพลัง ส่งแรงบันดาลใจไปทั่วโลก นักฟุตบอลตัวเทพในตำนานหลายต่อหลายคน ก็จุดประกายชีวิตได้จากเรื่องเรื่องนี้ครับ โดยเฉพาะในที่ที่เป็นต้นกำเนิด คนญี่ปุ่น คุ้นเคยกับเบสบอลเป็นหลัก หันมาให้ความสนใจในฟุตบอลอย่างเหนือความคาดหมาย ต่อมาลีกภายในของพวกเขาก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา และแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาได้ไปบอลโลก ตามความฝันที่ถูกวาดออกมาก่อนจนได้ครับ ไม่แปลกที่ผู้เล่นที่เคยเป็นระดับโลก หรือดาราเอเชีย หลายต่อหลายคนจะถูกดึงดูดให้มาที่นี่ซางันโทสุเป็นสโมสรใจถึงจึงยื่นข้อเสนอให้ตอเรส แม้ผลงานจะกระท่อนกระแท่น แต่เสน่ห์แห่งญี่ปุ่นที่แฝงไว้อย่างที่ตอเรสเคยได้รับแรงบันดาลใจจากซีกโลกนี้ ก็โอบกล่อมตอเรสให้เข้ามาค้นหาความท้าทาย กับการเป็นผู้เล่นในเจลีกได้ เริ่มต้นและเลิกราบนจุดบรรจบเดียวกัน ตอเรสใช้เวลาปิดฉากอาชีพนี้ ด้วยการเติมเต็มวัยเด็กตามแบบของเขา เขาเล่นให้กับซางันโทสุ2ซีซั่น มีบทบาทช่วยสโมสรรอดตกชั้น นอกนั้นเป็นการประคองตัวและแขวนสตั๊ดไป โดยเกมสุดท้ายของเขา เขาได้ปะทะกับอิเนสตาและดาวิดบียาเพื่อนร่วมชาติสเปน ผลการแข่งขันไม่สำคัญเท่าความรู้สึก ต้นสังกัดตอเรสแพ้เพื่อนๆไป6-1 รูดม่านอาชีพฟุตบอล 18 ปี ผ่านพบเรื่องราวมากมายเกินคาดหมาย ครบรถเกือบครบแชมป์ใหญ่ สมกับเป็นตัวเทพในตำนานคนหนึ่ง การ์ตูนในทีวีเรื่องนั้นคือสิ่งแรกที่ทำให้ตอเรสรู้จักความเป็นญี่ปุ่น รู้จักฟุตบอล และเริ่มเล่นฟุตบอลเพราะมัน แรงบันดาลใจมากมายในนั้น มันเป็นจุดเริ่มสร้างเส้นทางในอาชีพนี้ขึ้นมา เดินทางสู่ต้นกำเนิดของไฟฝัน กระทั่งมาเกษียณสังเวียนหญ้าที่นี่ เจลีกนี่คือเรื่องราวของเฟอร์นันโด ตอเรสครับ วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ